วิชาการตลาดเบื้องต้น ชุดการสอนหน่วยที่ 4 เรื่องความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายและสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ 2. บอกองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ได้ 3. จำแนกประเภทของผลิตภัณฑ์ได้ 4. อธิบายส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ได้ และ 5. อธิบายวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ได้ สาระการเรียนรู้ 1. ความหมายของผลิตภัณฑ์และสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ 2. องค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ 3. ประเภทของผลิตภัณฑ์ 4. ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ และ 5. วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ ความหมายของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ Product หมายถึง สิ่งที่นำเสนอขายโดยธุรกิจ เพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้รับความพึงพอใจ ผลิตภัณฑ์ที่เสนอขายอาจมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน ซึ่งประกอบด้วยสินค้า บริการ ความคิด สถานที่ บุคคล หรือองค์กร สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ 1. ประวัติของผลิตภัณฑ์ 2. ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ 3. กรรมวิธีการผลิตหรือกระบวนการผลิต 4. รูปร่างของผลิตภัณฑ์ 5. คุณภาพของผลิตภัณฑ์ 6. วิธีการใช้และการบำรุงรักษาผลิตภัณฑ์ 7. ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ และ 8. การบริการที่จะได้รับ องค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ประกอบไปด้วย 1. ผลิตภัณฑ์หลัก เป็นประโยชน์พื้นฐานของผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคจะได้รับจากการซื้อสินค้า 2. รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ ลักษณะทางกายภาพที่ผู้บริโภคสามารถสัมผัสหรือรับรู้ได้ 3. ผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง คุณสมบัติและเงื่อนไขที่ผู้ซื้อคาดหวังจะได้รับ 4. ผลิตภัณฑ์ควบ ผลประโยชน์เพิ่มเติมหรือบริการที่ผู้ซื้อจะได้รับควบคู่ไปกับการซื้อสินค้า และ 5. ศักยภาพเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ส่วนของผลิตภัณฑ์ควบทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือพัฒนาไปเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในอนาคต ประเภทของผลิตภัณฑ์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. ผลิตภัณฑ์บริโภค ได้แก่ ผลิตภัณฑ์สะดวกซื้อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคมีความต้องการซื้อบ่อย ราคาไม่สูง ผลิตภัณฑ์เลือกซื้อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคมีความต้องการที่จะเปรียบเทียบซื้อทางด้านคุณสมบัติต่างๆก่อนตัดสินใจซื้อ ผลิตภัณฑ์เจาะจงซื้อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เน้นตรายี่ห้อ ผู้ซื้อต้องใช้ความพยายามในการซื้อ และผลิตภัณฑ์ไม่แสวงซื้อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่ไม่ต้องการซื้อ เช่น การขายประกันชีวิต เป็นต้น 2. ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ได้แก่ วัตถุดิบ เป็นสินค้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นจากการทำเกษตรกรรม เช่น ป่าไม้ แร่ธาตุ ดิน เป็นต้น วัสดุและชิ้นส่วน เป็นวัตถุดิบที่ผ่านการแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบของชิ้นส่วนหรือวัสดุสำเร็จรูป สิ่งติดตั้ง เป็นสินค้าประเภททุนที่มีความสำคัญในขบวนการผลิต มีอายุการใช้งานนาน มูลค่าสูง เช่น เครื่องจักร อาคาร เป็นต้น อุปกรณ์ประกอบ เป็นเครื่องมือที่ใช้ประกอบการผลิต โดยไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการผลิต เช่น เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องพิมพ์ดีด วัสดุสิ้นเปลือง เป็นสินค้าที่ใช้ในการดำเนินงาน มีอายุการใช้งานสั้น มูลค่าต่ำ ผู้ซื้อจะซื้อได้น้อย เช่น กระดาษ แฟ้ม ตัวหนีบ เป็นต้น และบริการ เป็นธุรกิจที่สร้างความสะดวกสบาย ไม่มีตัวตน ไม่สามารถจับต้องได้ เช่น การบริการขนส่งสินค้า การโฆษณา เป็นต้น ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ ตราสินค้า 1. ตราสินค้าหรือแบรนด์ หมายถึง ชื่อ คำ สัญลักษณ์ การออกแบบ หรือส่วนผสมของสิ่งดังกล่าวรวมกัน ซึ่งผู้ผลิตหรือธุรกิจได้สร้างขึ้นมาใช้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เพื่อแสดงถึงความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิต และผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งขัน ทำให้ผู้บริโภคสามารถจดจำตราสินค้าได้เป็นอย่างดี ชื่อตราสินค้า Brand Name หมายถึง ส่วนของตราสินค้าที่เป็นตัวอักษร คำพูด หรือข้อความที่สามารถอ่านออกเสียงได้ เพื่อใช้เรียกชื่อสินค้า เช่น Baby m i แม่ครัว โกแก่ ซัมซุง โซนี่ เป็นต้น 3. เครื่องหมายตราสินค้า Brand Mark เป็นส่วนหนึ่งของตราสินค้า ที่ปรากฏอยู่ในรูปแบบของสัญลักษณ์ การออกแบบ สี หรือตัวอักษร ที่สามารถมองเห็นได้ แต่ไม่สามารถอ่านออกเสียงได้ 4. เครื่องหมายการค้า Trademark หมายถึง ตราสินค้า หรือส่วนหนึ่งของตราสินค้า เพื่อแสดงว่าสินค้าที่ใช้เครื่องหมายของเจ้าของการค้านั้นได้รับการคุ้มครอง และเจ้าของมีสิทธิตามกฎหมายเพียงผู้เดียว 5. โลโก้ หมายถึง เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้สื่อสารให้ลูกค้าได้รับรู้ โลโก้เป็นส่วนหนึ่งของตราสินค้าหรือเครื่องหมายการค้า หรือทั้งหมดรวมกัน เพื่อสร้างความแตกต่างและสร้างเอกลักษณ์ของธุรกิจที่สะท้อนถึงบุคลิกภาพของตราสินค้าให้น่าเชื่อถือกับธุรกิจ บรรจุภัณฑ์ แพ็กเกจ หมายถึงสิ่งที่ห่อหุ้มผลิตภัณฑ์เพื่อทำหน้าที่ปกป้องหรือรักษาผลิตภัณฑ์จากความเสียหายต่างๆ อำนวยความสะดวกในการขนส่ง การเก็บรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เพื่อกระตุ้นการซื้อขาย และแจ้งรายละเอียดของผลิตภัณฑ์แก่ผู้บริโภค ประเภทของบรรจุภัณฑ์แบ่งเป็น 3 ประเภท 1. บรรจุภัณฑ์ขั้นแรก หมายถึงสิ่งที่ใช้ห่อหุ้มตัวสินค้าโดยตรง ทำหน้าที่เป็นบรรจุภัณฑ์ในการเก็บรักษาป้องกันสินค้าไม่ให้เกิดความเสียหาย เช่น ขวด กระดาษ พลาสติก กระป๋อง หลอดยาสีฟัน เป็นต้น 2. บรรจุภัณฑ์ชั้นที่ 2 เป็นบรรจุภัณฑ์ส่วนที่ห่อหุ้มบรรจุภัณฑ์ชั้นแรก ทำหน้าที่ป้องกันรักษาผลิตภัณฑ์จากความชื้น ความร้อน แสงแดด แรงกระทบกระเทือน และอำนวยความสะดวกแก่การขายปลีก 3. บรรจุภัณฑ์เพื่อการขนส่ง เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มบรรจุภัณฑ์ชั้นที่ 2 เพื่อประโยชน์ในการขนส่งและการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดประสิทธิภาพด้านค่าใช้จ่ายในการขนส่งได้แก่ หีบไม้ ลัง กล่องกระดาษ เป็นต้น ป้ายฉลาก Label หมายถึงส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ที่แสดงข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และผู้ผลิตเพื่อให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อ แบ่งออกเป็น 3 ประเภท 1. ป้ายฉลากแสดงตราสินค้า 2. ป้ายฉลากแสดงคุณภาพสินค้า 3. ป้ายฉลากแสดงรายละเอียดของสินค้า วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ Product Life Cycle มี 4 ขั้น 1. ขั้นแนะนำผลิตภัณฑ์ อาศัยการส่งเสริมการตลาด เพื่อแนะนำสื่อสารแก่ผู้บริโภค ค่าใช้จ่ายในการขายขั้นนี้จะสูงสำหรับผู้ผลิตที่เป็นผู้บุกเบิกตลาด และมีความเสี่ยงสูงมาก 2. ขั้นเจริญเติบโต การยอมรับในตัวผลิตภัณฑ์จะส่งผลให้การขายเพิ่มขึ้น และเพิ่มในอัตราที่รวดเร็วขึ้น เริ่มมีคู่แข่งขันมากขึ้น ควรเน้นการสร้างตราสินค้าและการโฆษณา 3. ขั้นอิ่มตัว ยอดขายของธุรกิจมีลักษณะคงที่ หรือเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง คู่แข่งขันมีจำนวนเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ส่วนแบ่งการตลาดของผู้ผลิตแต่ละรายได้รับน้อยลง ยอดขายและกำไรลดลง 4. ขั้นถดถอยหรือขั้นตกต่ำ เมื่อผลิตภัณฑ์ถึงจุดอิ่มตัว หากไม่แก้ไข ผลิตภัณฑ์นั้นจะเริ่มมีการยอดขายจะเริ่มมีลดลงเรื่อยๆ ทำให้ส่วนแบ่งทางการตลาดลดลงไปด้วย ผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งที่นำเสนอขายโดยธุรกิจเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้รับความพึงพอใจ ผลิตภัณฑ์ที่เสนอขายอาจมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ได้ องค์ประกอบของผลิตภัณฑ์แบ่งออกเป็น 5 ระดับ ดังนี้ 1. ผลิตภัณฑ์หลัก 2. รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ 3. ผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง 4. ผลิตภัณฑ์ส่วนเพิ่ม และ 5. ศักยภาพของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ ผลิตภัณฑ์บริโภคและผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญคือตราสินค้า บรรจุภัณฑ์และป้ายฉลาก โดยนักการตลาดต้องศึกษาและติดตามการเปลี่ยนแปลงของตลาด คู่แข่งขัน และสภาพแวดล้อมทางการตลาดเพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาหรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้มีวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ที่ยาวนาน